การออกแบบคน เมล็ดพันธุ์ที่พระเดชพระคุณได้เก็บ มาดูแลมาออกแบบจนกระทั่งเป็น ต้นไม้ที่สง่างาม แห่งชาติบ้านเมืองก็ เป็นสิ่งที่ สวยงามอย่างยิ่งนี่คือ ความสวยงาม ความกตัญญูกตเวทิตา ของศิษยานุศิษย์ ทุกทุกท่าน ทุกทุกรูป ทุกทุกนาม มีศิษยานุศิษย์ หลายๆท่าน ได้ประพันธ์บทความเพื่อที่จะ ถ่ายทอดความรู้สึกทางบทกลอน จากศิษยานุศิษย์ ได้นำเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ หลอมตัวตนบนโลกโบกสะบัด หลอมเด่นชัดคุณธรรมล้ำเลิศค่า หลอมดวงใจบริสุทธิ์ผุดผ่องมา หลอมวิชาช่วยมวลศิษย์ วิจิตรงาม ปรากฏชื่อลือเรื่องรุ่งเรืองยิ่ง เพราะเอาจริงด้วยปัญญา น่าเกรงขาม สร้างวัดบ่อชะเนงเปล่งอาราม ทั่วเขตคามรู้เด่นชัด พัฒนา หัวตะพานมีพระสงฆ์ผู้ทรงศีล ไม่ป่ายปีนเพราะระวังดังปรารถนา ราชทินนามเจ้าแผ่นดินประทานมา ดังทั่วล่าเพราะผลงานตระการไกล พระครูศรีเสตุวรคณาภิรักษ์ เป็นบุญหนักศักดิ์ศรีนี้ยิ่งใหญ่ สอบนักธรรมบาลีเชื่องเลื่องลือไป ศิษย์น้อยใหญ่ปราดเปรื่องเรื่องวิชา เปิดสามัญศึกษาก้าวหน้านัก เพราะใจรักศิษย์ล้วนล้วนทุกถ้วนหน้า หวังให้เขาเจริญเกินพรรณนา มีวิชาเป็นทรัพย์นับร้อยพัน พระสิริพัฒนาภรณ์บวรศักดิ์ งามประจักษ์ทุกอย่างล้วนสร้างสรรค์ บารมีแผ่ไพศาลเบ่งบานพลัน สารสร้างฝันแก่มวลศิษย์คิดทำดี เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ใสสะอาด นามพระราชปรีชาญาณมุนีศรี พัฒนาสงฆ์อำนาจเจริญเพลินทวี บารมีเต็มเปี่ยมยอดเยี่ยมบุญ แม้ร่างกายล่วงลับดับธาตุขันธ์ ชื่อเสียงนั้นยังอยู่เชิดชูหนุน อริยสงฆ์ผู้ประเสริฐล้ำเลิศคุณ ยังอบอุ่นในใจศิษย์นิจนิรันดร์ นี่คือประวัติของพระเดชพระคุณ เบื้องต้นได้เป็นเจ้าคณะในราชทินานามพระครูศรีเสตุวรคณาภิรักษ์ ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอที่หนุ่มที่สุดในประเทศไทยในสมัยนั้น หลังจากนั้นก็ได้เลื่อนเป็นพระเดชพระคุณพระสิริภัทราภรณ์และพระราชปรีชาญาณมุนีตามลำดับ นอกจากนั้นพระเดชพระคุณจึงได้ หลายๆท่านลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ได้สืบทอดทุกวิชา และที่สำคัญพระเดชพระคุณได้กล่าวกับศิษยานุศิษย์อยู่ตลอดเวลาว่า บ่เอิ้นบ่ขานบ่ว่านบ่ไป นี่คือ พระเดชพระคุณ แม้ไม่เรียกพระเดชพระคุณก็ขาน ไม่หวานพระเดชพระคุณก็ไป เพราะพระเดชพระคุณได้กล่าวอยู่เสมอว่า ไม่ใช่ชาติใช่เชื้อ แต่ถ้ามีความเอื้อเฟื้อ ก็เหมือนเลือดเหมือนเนื้ออาตมา ศิษยานุศิษย์ไม่ใช่ชาติใช่เชื้อ แต่ด้วยความเอื้อเฟื้อในการอุปถัมภ์นะครับก็ยังเป็นผู้มีส่วนในการ สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นกตัญญูกตเวทิตาธรรมถวายพระเดชพระคุณนะครับ ซึ่งเปรียบเสมอเหมือน พ่ออีกคนหนึ่งในการดูแลนะครับศิษยานุศิษย์ดูแลลูกๆและหลานนะครับ และก็ เราจะเห็นว่าบริเวณเมรุพิเศษนกหัสดีลิงนะครับก็จะเป็นพิธี ที่สำคัญสำหรับพระมหาเถระ ใน ทางพระศาสนานะครับน้อยที่เราจะเห็นนะครับซึ่งเป็น สิ่งพิเศษเป็นกรณีพิเศษให้เราได้เห็นนะครับนี่คือส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ได้เวียนเมรุครบสามรอบนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเคลื่อนนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินเป็นนกเสียงนกหัสดีลิงนะครับก็จะมี พิธีนะครับในการ ประกอบพิธีฆ่านกหัสดีลิงนะครับในวันพรุ่งนี้ ทุกทุกท่านก็จะได้เห็นได้ดูได้รู้จักได้สัมผัส นะครับ ครับ ตอนนี้ได้เวียนเมรุครบสามรอบขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน ที่แต่งชุดปกติขาวท่านพี่น้องนะครับได้กลับนั่งที่เก้าอี้หน้าที่เดิมขอกลับเรียนเชิญครับ เดี๋ยว ครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดเตรียมนะครับ ขออนุญาตทุกท่านได้โปรดนั่งหน้าที่เดิมก่อนนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ เพราะว่า ด้านล่างจะเป็นพรมนะครับ เวลาท่านเดินอาจจะ สะดุดนิดหนึ่งด้วยความเคารพครับ เชิญทุกท่านได้โปรดนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดเตรียมนะครับทางด้านส่วนของเมรุให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะถึงถึงจะเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนพี่น้องที่เคารพทุกท่านได้ร่วมทำบุญกันในวันนี้นะครับ ร่วมทำบุญทอดผ้านะครับตามกำลังศรัทธาแล้วก็บูชาไม้สำหรับเผาสรีระสังขารพระเดชพระคุณตามกำลังศรัทธาพาลูกพาหลานพาครอบครัวมาร่วมทำบุญได้ตั้งแต่วินาที นี้จนกระทั่งถึง เย็นวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับอันนี้ทุกๆท่านได้ร่วมในวันพรุ่งนี้อาจจะได้เป็น ช่วงๆนะครับอาจจะไม่ได้ตลอดนะครับ ครับก็ต่อด้วยขอกราบนิมนต์พระสงฆ์นะครับได้โปรดนั่งที่ด้านในเต็นท์ประรำพิธีนะครับขอกราบนิมนต์ครับ พิธีทางภาคเช้านะครับก็จะไม่ได้เยอะนะครับก็จะเป็นพิธีเวียนเมรุนะครับ อันนี้นำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบการเวียนเมรุสามรอบเป็นเครื่องรำลึกว่า ใน สัจธรรมก็มี อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือความไม่เที่ยง ความเป็น